อ่าสวัสดีครับผมอ่าวันนี้ก็กลับมาพบกับรายการ ที เอ็น เจ Toy Review กันเหมือนเดิมนะครับผม อ่าแน่นอนพบกันอย่างนี้ก็ต้องมี เซตใหม่มารีวิวให้ชม กันอีกเช่นเคยครับผม ก็วันนี้ มา ชมรีวิวเซตใหม่ล่าสุดจาก เอส วาย นะครับผม กับเซตนี้เลย SY City นะครับ นี่ ดูกล่องกันชัดๆนิดนึง นี่เลย สีสันสดใส นะฮะโอเค ก็สำหรับ City เซตนี้ มีทั้งหมด แปด ตัวเช่นเคยครับ ตามสไตล์ เอส วาย นะครับผม ก็จะมี นี่เลย อันแรกน่าจะเป็น นักกระโดดร่มนะ นักหรืออะไรสักอย่างอ่ะ อันสองนี่เป็น คุณ อ่ะเขาจะเรียกว่าอะไร ประมาณว่า อาสานะครับบ้านเรา พวก อะไรเงี้ยอ่ะนะ อันที่สามนี่ก็น่าจะเป็นพวกคนเหมือง นะแม่บ้าน นักดับเพลิง คุณตำรวจ นะฮะช่างซ่อมแล้วก็ทหารเรือ โอเค เดี๋ยวเรามาดู ตัวจริงกันเลยดีกว่า ว่า เป็นยังไงบ้าง ก็ ในเซตนี้นะครับผมมันไม่มีคู่มือไม่มีอะไรแถมมาให้ นะ ก็ โอเค อ่ะ งั้นอย่างนี้เลย กล่องแรกเลยแล้วกัน หยิบมาแล้ว ไหนๆก็หยิบมาแล้ว นักกระโดดร่มแล้วกันนะ ผลร่ม อ่ะ นี่เลย พอต่อมาแล้ว ได้เป็นประมาณอย่างนี้ เรามาดูในส่วนของ figure กัน โฟกัสนิดนึง ในส่วนของ figure นะครับผมก็ตามแบบฉบับ เอส วาย ลงสีได้คมสวยแบบว่า ไม่มีตกขอบนะครับผม ข้างหลังก็มีกระเป๋า อ่า เป็นกระเป๋าเก็บร่มนะ อันนี้หมวกนะครับผมเป็น goggle สามารถเอาลงมาได้ หรือเอาขึ้นไปก็ได้ นะฮะ ถือว่าสวยดีครับผมตัวนี้ แล้วก็มีต้นไม้ต้นหนึ่ง เดี๋ยวเอามันไปวางไว้ก่อน โอเค ตัวต่อมา เอานี่แล้วกัน นักดับเพลิง นะฮะ เรามาดูกันดีกว่าว่านักดับเพลิงนี้มีอะไรบ้าง นี่นักดับเพลิงก็จะมี ไฟมาจริงๆมันมีสองอันนะฮะแต่ว่าผมทำหักไปอันหนึ่งก็เลยเสียบมาแค่อันเดียว อ่ะเรามาดูในส่วนของ figure กันบ้าง figure ก็ เช่นเดิมครับผมสีสันการลงสีการอะไรนี้ก็คม นะฮะ หมวก มีข้างหลังก็มีถังดับเพลิงนะ หน้ากาก กันความร้อน part หมวกนี้ถอดออกมา ได้นะ เป็นประมาณอย่างนี้ หมวก สามชิ้นก็ถือว่า สวยครับผม โอเค วางไว้ก่อน ตัวต่อไป นี่ละกัน คุณช่างซ่อมนะครับผมช่างประปานะช่างช่างทั่วไปช่างทำถนนถนนอะไรก็ว่ากันไป นะโอเคปุ๊บ อ่า พี่ช่างนี้ จะคล้ายๆกับเอมเมดนะ ก็ในมีกล่องมาให้แล้วก็มีเครื่องมือมีค้อนมี อะไรประแจมาให้นะครับอ่า หน้าตาก็จะเป็น ประมาณนี้ โอเค หน้าหน้าออกโจรๆนิดนึง นะมีนองมีนวด แต่ข้างหลังไม่มีสกรีนลายครับผมตัวนี้ สกรีนลายแค่ด้านหน้า ปล่อยผ่านไป โอเคเรามา กะลาสีนะครับผม ถ้าเกิดอันนี้คือกะลาสีนะครับถ้า อีกอันหนึ่งก็จะเป็นกะลาขาวดำ ไม่ใช่ฮะ มุกกากานะ โอเคสำหรับกะลาสีก็จะ ได้ใบไม้ใหญ่มานะสำหรับใครที่หา part ไปทำต้นมงต้นไม้ก็ เราก็จะได้จากเจ้ากะลาสีนี้ไป นะครับผม หน้าตาของกะลาสีก็จะประมาณนี้ นะหลับตาข้างหนึ่งด้วยแล้วก็ได้อะไรกล้องส่องทางไกลมาอันหนึ่งนะ ข้างหลังครับผมข้างหลังสกรีนลายเป็นผ้าพันคอ นะหมวก มีลาย ชัดเจนว่าเป็น ทหารเรือนะฮะเห็นสมอเรือจะบอกเป็นทหารอากาศก็ไม่ใช่ โอเคขยับไปหน่อยพอพวก อ่ะ ต่อมา เรามาดูนี้กันบ้างรู้สึกจะเป็นผู้หญิงคนเดียวในชุดเลยมั้ง กับแม่บ้านทำความสะอาดนะครับผม นะครับแม่บ้าน อ่าแม่บ้านก็จะได้ part ใบไม้พวกใบไม้ใบหญ้ามาอันหนึ่งนะแล้วก็ได้กล้วยมาลูกหนึ่งในกล่องเขาถือเดี๋ยวผมเอามาเสียบไว้ตรงนี้แล้วกันถือว่าเป็นต้นกล้วย นะ โอเคพอแม่บ้านถือกล้วยนี่ก็ จะปะไรอยู่ คนอื่นนี่ถืออะไรมาเลยนี่เห็นเป็นผู้หญิงเดียวให้ถือกล้วยก็นะ อย่าคิดลึกนะครับผมแม่บ้านนี่จะได้ที่ขัดพื้นมาอันหนึ่ง ข้างหลังสกรีนสวยงามครับผม ทาปาก จัดไปหน่อย นะปากแดงเลย สงสัยมันกินเลือดมา โอเค วางไว้ ตัวถัดมา นี่เลย อ่านี้ช่างขุดไม่ใช่ช่างอุดนะครับช่างขุด ช่างขุดเขามีอะไรบ้างเขาก็มี มีแปรงเหมือนกัน แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรจะจะเรียกจอบก็ไม่ใช่เขาเรียกอะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะแต่มันไม่ใช่แฉลงอ่ะแล้วก็มีระเบิดเอาไว้ระเบิดภูเขาเผากระท่อม นะผมลายสกรีนสวย นะสังเกตตรงหมวกนะสะท้อนไฟอย่างกับมีไฟฉาย นะผมข้างหลังสกรีนงดงาม ยังไม่เห็นอันไหนสกรีนตกขอบนะครับผม มีระเบิดด้วยหนึ่งลูก อ่า ต่อไปก็เป็น คุณเรียกว่าอะไรก็น่าจะเป็น ถ้าน่าจะเป็นพวกแบบเหมือนแบบตำรวจ เอฟ บี ไอ อะไรอย่างเงี้ยนะหรือเปล่านะหรือเป็นจราจรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ มาดูกันบ้างน่าจะเป็นจราจรนะดูจาก part ที่แถมมาให้ นะไอ้นี้ก็น่าจะเป็นพวกรั้วกั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค คุณตำรวจให้อะไรก็บ้าง ลายสกรีนสวยครับผมดาวเดิลคมชัด ได้วอลมาอันหนึ่ง กุญแจมือ ข้างหลังนี่ สกรีนว่าโปลิสด้วย สวยครับผม โอเค ต่อมาตัวสุดท้ายชอบมากตัวนี้ตำรวจเหมือนกัน นะแต่ตัวอันนี้มีน้องหมามาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค นี่เลยคุณตำรวจ มีไฟฉายมาให้หนึ่งกระบอกนะครับ ข้างหลังไม่ได้สกรีนนะครับคุณตำรวจนี้ก็ ปกติเสื้อตำรวจข้างหลังก็ไม่มีลายนะมีแต่ข้างหน้า หมวกมีดาวชัดเจนครับผมแล้วก็ได้น้องหมามาหนึ่งตัว น่ารักดี โอเค สำหรับเซต City เซตนี้นะครับผมก็ อย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้วแป๊บนึงขอเรียงมันกันเป็นล้น อย่างที่เราได้เห็นกันไปแล้วว่ามีอะไรบ้าง สำหรับใครที่หา part หมวก part เสริมต่างๆหรือว่าแบบหาตัวไป เล่นกับตัวอื่นผมว่าเซตซิตี้นี้ผมแนะนำกันเลย นะครับผม เช่นเดิมครับเซตนี้แปดตัวสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม ใครที่สนใจก็ inbox กันมาได้นะครับผม ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช ที เอ็น เจ ทอย ช็อป ออนไลน์นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ติดตามชมกันคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ